Tech for you.
ผมเคยลงคลิป DIY ติดตั้งมิเตอร์วัดพลังงานไฟฟ้า แบบนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูป แล้วคลิปนี้ผมก็จะมา DIY ตัว มิเตอร์วัดไฟฟ้าเนี่ยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมเคยทำนะครับก็คือ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กไว้ นะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กแบบสามารถถอดเสียบได้ บอกแรงดันบอกวัตต์บอกแอมป์แล้วก็บอก power factor บอกกิโลวัตต์อาวด้วยก็คือบอกหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ไปนั่นแหละตัวนี้นะครับใช้ไปกี่กิโลวัตต์แล้ว ส่วนตัวสำเร็จรูปก็จะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะบอกนี้ข้อเสียแต่ละแบบแต่ละอย่างนี่ก็แตกต่างกันไปนะครับผมก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ Display แบบออกหน้าจอสีส้มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล PZEM-028 นะครับ วัดไฟกระแสสลับ AC Digital Meter ตัวนี้จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้แกะให้ดูทั้งสองตัวเปรียบเทียบกัน นะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะก็สายไฟรอดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นยังไง รู้สึกว่าตัวนี้จะราคาแพงกว่า ตัวนี้ก็200กว่าบาทนะ รู้สึกมีขนาดเล็กกระทัดรัดลงนะครับ นะไซส์เล็กลงนะครับนะไซส์เล็กลง แล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ในตัว ตัวนี้ก็เป็นใช้แบบคอยเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์แบบคอยก็คือเอาสายไฟนะ สายไฟลอดผ่านเหมือนกัน ส่วนมากมิเตอร์ AC พวกนี้ก็จะใช้แบบอาการอย่างนี้นะครับ ใช้วัดสนามแม่เหล็ก ก็จะบอกวัตต์บอก power factor บอกแอมป์บอกโวลต์ตัวนี้จะบอก 6 อย่าง อันนี้บอก 4 อย่าง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็น guideline สำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อรุ่นนี้หรือกำลังสนใจรุ่นนี้นะครับ ต้องการจะซื้อมาทำเป็นตัวมิเตอร์วัดนะเอาไว้ทดสอบหรือเอาไว้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า เอาไว้ดูสถานะไฟฟ้าการบริโภคการใช้พลังงานเนี่ยเล็งตัวนี้อยู่ก็ดูไว้เป็นแนวทาง ส่วนมิติการเจาะการอะไรตัวถังเนี่ยก็จะอยู่อย่างนี้เลยง่ายเลยนะครับ เราก็ไปสามารถเจาะรูนะเนี่ยรูเขาบอกว่าขนาดไซส์ของรูเนี่ยนะครับก็ให้เจาะเนี่ยด้านกว้าง 37มิลลิเมตรด้านยาว 69มิลลิเมตรเจาะกล่องได้เลย ส่วนเราจะหาขนาดกล่องก็คือหาตามประมาณนี้ กว้างยาวประมาณนี้ ซึ่งผมได้เสาะหานะครับกล่องมาแล้วว่าขนาดไหนพอดี ก็ได้ตามที่วัสดุไฟฟ้านะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกขายวัสดุไฟฟ้าหรือว่าพวกวัสดุก่อสร้างได้มาตัวนี้ กล่องกันน้ำขนาด2คูณ4นิ้วนะครับ2คูณ4นิ้ว ถ้าเป็น มิลลิเมตรก็จะอยู่ที่70 คูณ 120 คูณ 50 ก็พอดีนะครับ ผมเปรียบเทียบแล้วนี่เหลือใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะแล้วก็ขนาดลึก เมื่อเราติดตั้งก็จะพอดีกับเซ็นเซอร์ นะ ความตั้งใจของผมก็คือจะทำเป็นปลั๊ก IEC ปลั๊กตัวนี้นะครับไม่ได้ทำเป็นปลั๊กแบบนี้แล้วนะ ตัวนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ผมจะเป็นทำเป็นปลั๊ก IEC เลยก็คือเป็นแบบนี้นะครับ สายไฟหัว IEC นี้นะเป็นสาย power cord เขาเรียกสาย power cord สายปลั๊กไฟใช่ไหม มาผ่านมิเตอร์เพื่อตรวจจับกระแสที่ไหลผ่าน แล้วก็ตรงนี้ก็ไปเสียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจจะเป็น power supply หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเครื่อง ใช้ไฟฟ้าที่มีปลั๊ก IEC แบบนี้พกไปไหนก็ได้สะดวกสบายอย่างนี้นะครับพกแค่เส้นนี้นะแล้วก็มีมิเตอร์ติดตั้งไว้อย่างนี้ ก็เลยได้กล่อง2 คูณ 4 นิ้วมาพอดีนะตรงนี้เขาจะทำช่องเจาะรูไว้ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สายไฟลอดก็ผ่านไปอย่างนี้ออกทางนี้อะไรอย่างนี้ หรือแต่เราชอบจะออกทางไหนก็แล้วแต่จะออกทางนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะครับแบบไหนแบบนี้หรือแบบนี้ ผมเอาตัวนี้ดูก่อนก็ได้ แกะ ตัวกล่องออกมาก็จะออกมาอย่างนี้ก็มีน็อต ให้มา4ตัวไว้ก่อน นะ ก็จะพอดีเลยนะครับเนี่ย ก็จะลอยมานิดนึงนะ นี่นะครับ ทีนี้ก็เทียบเจาะ ตามนี้69 มิล 37 มิล ก็จะประมาณนี้นะครับ69 69 กับ 37ประมาณนี้ 37 จะเจาะด้วยวิธีใดก็ตามสะดวกนะครับจะใช้สว่านเจาะทีละรูเล็กๆแล้วก็ค่อยเฉือนออกไปหรือจะใช้พวก เครื่องเจียร์ตัดออกก็ได้ตามสะดวกนะ เมื่อเจาะได้ขนาดนะอย่างนี้นะครับลงไปได้แล้วใช่ไหม ทีนี้ตัวนี้จะไม่ล็อกนะครับ ตรงนี้จะไม่ล็อกเพราะว่าพลาสติกหนาเกินไป เขี้ยวจะไม่ล็อกนะทีนี้เราก็เฉือนนะครับแนะนำให้เฉือนเฉียงๆนะ ตรงขอบทั้งสองฝั่งนี้ ทั้งสองฝั่งนี้เฉือน 45 องศา ประมาณนี้ ให้บางลงนั่นเองนะครับ เฉือนด้านในนะ ครับก็จะได้เฉียงเฉียงอย่างนี้ เฉียงสัก45 องศาจะได้ เขี้ยวตัวนี้จะได้ลงนะครับเพราะตรงนี้แคบนะ พลาสติกหนาก็จะไม่ล็อกนะครับ นี่ก็ลองมาใส่ดู นะจะได้ยินเสียงดังแกรกก็คือล็อกแล้วนะ ครับก็จะเกิดการล็อกแล้ว ทีนี้ก็ติดตั้งสายไฟนะครับ ตรงไว้วัดแรงดันไว้เป็นไฟเลี้ยงของตัวเครื่อง ขาวก็นิวตัน ทีนี้ ตรงนี้นะครับก็เจาะใส่กับตัว cable gland นะครับเขาเรียกว่า cable gland ก็คือตัวหนีบสายไฟอย่างนี้ จะใส่ไม่ใส่แล้วแต่หรือจะเจาะรู แค่สายไฟใช้ cable tie แล้วก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ผมจะเจาะใส่ ตัว cable gland นี้ไว้ นะ ขนาดก็ขึ้นอยู่กับสายไฟ ขึ้นสายไฟที่เราใช้นะตัวนี้สายไฟก็น่าจะประมาณ 11 มิลนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ PG 11 PG 11นะ PG 11 ก็คือตรงนี้ 11 มิลลิเมตรนะครับรูขนาดรูตรงนี้ 11 มิลลิเมตร ก็ทำการเจาะตรงนี้ 18 มิลลิเมตรนะครับวัดจากตรงนี้แล้วประมาณนะ 17 กว่าๆก็คือ 18 มิลลิเมตรนั่นเอง ขนาดของรูของตัว cable gland นะส่วนตัวรูสายไฟสอดเข้าขนาด 11 มิลนี่แล้ว ประมาณนี้ เบอร์ 11 ผมก็จะทำการเจาะด้วยดอก JD นะครับ นี่เจาะ JD นะ ถึงเบอร์ 18 นะครับ 18 มิลลิเมตร ทีนี้ก็ติดตั้ง cable gland เข้าไป นะครับก็จะพอดีเลยนะ เบอร์ 18 ครับเมื่อติดตั้งเคเบิลแกรนตัวนี้ก็คลายเพื่อจะได้ร้อยสายไฟเอาไว้หนีบสายไฟนะกันหลุด ทีนี้ก็ สายไฟนะครับก็ตัดเลยนะ ก็จะเอายาวเท่าไหร่นะก็แล้วแต่เรา ตัดสัก30 เซนนะครับตรงนี้ นะ ฟุตหนึ่งนั่นแหละนะเนี่ย30 เซนนะตัดเลย ตัดนะครับเพราะถ้าไม่ตัดก็คือจะร้อยสายไม่ได้ ตัดแล้ว นะก็จะแย่ได้พอดีนะครับ11 มิล ขนาดสายตัวนี้นะ 14 AWG คูณ 3C ก็คือ3 คอ 3 เส้น ขนาดเบอร์14นะ14คูณ3ก็กระแสเยอะอยู่นะครับ14เบอร์14ก็ใหญ่อยู่นะ ทีนี้ก็ปอกสายไฟให้ยาวพอที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเอาไปทางไหนนะครับ จะทางนี้ออกทางนี้ นะหรือจะออกทางนี้ เดี๋ยวผมจะออกทางนี้แล้วกันผมจะออกทางนี้นะแล้วแต่เราชอบนะครับทางไหน ก็โผล่มาสักนิดนึงนะ ประมาณนี้นิดนึงอย่างนี้ ตัวนี้จะชอบนะเพราะปลั๊กนะครับปลั๊กไปซีด้วยกราวมักจะว่าหันขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เอาไว้อย่างลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เวลาล็อกสายก็ให้อยู่ลักษณะอย่างนี้ ล็อกพอประมาณก่อน ส่วนตัวนี้จะอยู่ยังไงก็ได้ ประมาณนี้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะตัวนี้ถ้าเปลืองงบนะครับตัวนี้จะอยู่ประมาณตัวละ17 บาท ตัวละ17 บาทส่วนบล็อกก็อยู่จะประมาณ23 บาทมิเตอร์อยู่200 กว่าบาทส่วนสายปลั๊กไฟ AC ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพก็30 40 50 60ไม่เกิน100 บาทตัวสายไฟ ลงทุนก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน500 บาทนะครับนะ400เนาะ300 400รวมทั้งหมดนะเอาทีนี้จะทำการติดตั้ง ก็จะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัวข้อต่อสายไฟนะครับเขาเรียกว่าข้อต่อสายไฟจะเป็นแบบนี้ จะเอาแบบ เข้า1ออก2หรือจะเป็นแบบรวมเลยก็ได้3นะ จะมี3อันนี้เป็น แบบข้อต่อสายไฟ2ช่องนะครับ อันนี้เป็นแบบ2ช่อง32แอมป์เหลือๆนะ จะใช้อยู่3ตัว ก็คือทั้ง3เส้นเลย3ตัวนี้นะอันนี้ซื้อมา เป็นถุง6ตัวนะครับ48 บาท SL1T2 เอาทีนี้ก็ปอกสาย ทั้งหมดเลย ตัวมิเตอร์นะที่เราใส่ไว้ก็คือตามมาตรฐานเนาะก็คือเราออกเส้นสีขาวนะสายไฟสีขาวเป็น neutral แล้วก็สายไฟสีดำเป็นลายนะส่วนสีเขียวจะเป็น ground เอา ground ก่อน มาตัวนี้ อันนี้1 2นะ เอา ground เราไม่ต่อไปไหนนะครับก็คือต่อออกไปเลย ก็ต่อไปเลย เราจะใช้ neutral ลอดผ่านเซ็นเซอร์นะครับ งานขึ้นมาหมดเลยทั้ง3เพราะว่า ตรงนี้ลายกับ neutral เราจะใช้ทั้ง3เส้น อันนี้เข้ามาลายนะครับจัดสายไฟดีๆ แยกไป แล้วก็ล็อก ส่วนตรงนี้ เข้า แล้วก็เอาจากตัวมิเตอร์นะครับมาเข้าอีกทางหนึ่ง ล็อกตัวนี้ก่อนก็ได้ แล้วตรงนี้แยกเข้าไปล็อก แยกออกไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ พวกนี้จัดสายไฟพวกนี้ก่อน ส่วนตรงนี้ผ่านเซ็นเซอร์นะครับขาออกนะ ผ่านเซ็นเซอร์อย่างนี้ เอาเข้าก่อน ตอนเข้ามา ตรงนี้ วัดแรงดันนะครับไฟเลี้ยงก็ อันนี้ที่มาจากหัวปลั๊กนะปลั๊ก AC ลอดผ่านเซ็นเซอร์ ก็ค่อยมาเข้า เข้าข้อต่อสายไฟนะ นะก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ วัดแรงดันก็คือเราวัดจากตรงนี้เลยนะ กระแสก็คือ ผ่านโหลดมานะครับก็ออกไปตรงนี้ ทีนี้เราก็จัดสายไฟ จัดสวยๆแล้วแต่นะครับ ทีนี้ก็หนีบสายไฟดีๆแน่นๆ เดี๋ยวผม ไขน็อตยึดไว้สัก2ตัวก่อน ทีนี้ผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ตุ้มไหม ก็จะได้แล้วนะครับเนี่ย ทีนี้เราก็ไปเสียบทดสอบ อุปกรณ์ไฟฟ้าทดสอบโหลดได้แล้วนะครับ ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเราใช้พลังงานกี่วัตต์นะ อันนี้จะมีสติกเกอร์ ฟิล์มอยู่ สายไฟ AC Power Cord เอาไว้สำหรับทดสอบได้แล้วเนี่ยทดสอบอุปกรณ์ไฟฟ้านะบอกเลขดันบอกเนี่ย ถ้าไม่ชอบแสงก็ปิด ทีนี้ก็จะทดสอบกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทดสอบกับ PSU ตัวนี้ แรงจ่ายไฟตรงนี้ มา อย่างนี้นะครับ เปิดนะครับเปิด power supply ไป นะ ดึงไฟฟ้าอยู่ประมาณ 0.055 มิลลิแอมป์นะครับ 2.2 วัตต์นะ 2.2 วัตต์ จ่ายโหลดไปสัก100 วัตต์ ตอนนี้โหลด นะแรงจ่ายไฟจ่ายไปอยู่100 วัตต์ นะครับ ดึงพลังงานจาก AC นะครับ เห็นไหม ตัวนี้100 วัตต์นะครับ100 วัตต์ ดึงพลังงาน AC ไป118 วัตต์ก็แน่นอนทางเข้าต้องเยอะกว่าเนาะแล้วก็ผ่าน power supply ตัวนี้ นะผ่านตัวนี้100 วัตต์เห็นไหมครับ แล้วก็ AC ตัวนี้118 วัตต์ ก็เอาไว้ทดสอบ อุปกรณ์ไฟฟ้าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่กี่วัตต์นะ power factor เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เอาไว้ทดสอบได้แหละ ปิด power supply เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กไฟ AC Power Cord ที่ติดตั้งมิเตอร์วัดไฟฟ้านะ วัดโวลต์วัดแอมป์วัดวัตต์แล้วก็ power factor เอาไว้เป็นมอนิเตอร์เอาไว้ดูนะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอามาต่อตรงนี้เนี่ยใช้พลังงานไปเท่าไหร่ ก็เป็น guideline เป็นแนวทางนะครับว่าต้องใช้ทำอย่างนี้อย่างนี้ จะทำแบบตามอย่างนี้ก็ได้ หรือจะประยุกต์ใช้ กับตัวปลั๊กไฟอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะจะมาติดตั้งอย่างนี้ก็ได้ก็ทำปลั๊กไว้ก็เสียบได้หลายอุปกรณ์ แต่ตัวนี้ผมต้องการจะมาใช้อย่างนี้คือเอาไว้พกพา ถ้าซื้อแบบสำเร็จก็อาจจะ ดูนะครับดูไม่ครบถ้วนนะ ตัวนี้ก็อาจจะดูได้พร้อมกันเยอะ 6 อย่างนะแต่ว่ามีขนาดเล็กคือตัวเลขเล็กทำให้มองไม่ถนัดนะ ตัวนี้ใหญ่ดีนะเห็นไหม ก็แล้วก็ดูเท่าที่จะเป็นกระแสกับวัตต์แล้วก็แรงดันแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องการทราบอย่างอื่นมากนะอย่างเช่นความถี่แล้วก็หน่วยที่ใช้ไปกี่กิโลวัตต์ที่ใช้ไปก็ไม่จำเป็นต้องดู นะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ